สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มรีวิวแฟนเพจ Facebook นะครับ ได้รีวิวรีวิวแฟนเพจห้าดาวกันไปเลยทีเดียวนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับก็เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ TH นะครับ หรือสามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้นะครับ เมื่อมาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับเราก็มาสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกส่วนด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เมื่อเราทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเจอบริการของทางเว็บไซต์อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ เพราะบางบริการนะครับสามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ด้านบนนี้นะครับจะเป็นยอดเงินคงเหลือที่เราได้เคยเติมไว้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมก็จะมาสอนหลังจากสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกหลากหลายช่องทางเลยนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการสั่งซื้อกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ Facebook นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับให้เพื่อนๆเลือกเป็นบริการแนะนำเลยนะครับ จากนั้นก็ในส่วนของบริการนะให้เพื่อนๆทำการเลื่อนลงมาให้สุดเลยนะครับ จะเจอรีวิวแฟนเพจห้าดาวนะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำลิงก์มาใส่ได้เลยนะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ให้เราไปที่ทางเพจของเรานะครับ เลือกเป็นรีวิวนะครับ จากนั้นก็คัดลอกลิงก์มาใส่นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ปริมาณที่จากนั้นก็นำ คอมเมนต์ที่เราต้องการนะครับรีวิวมาใส่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ หนึ่งบรรทัดต่อหนึ่งรีวิวนะครับ เมื่อทำการใส่เสร็จแล้วนะครับระบบก็จะทำการคำนวณมาให้นะครับ จากนั้นก็ทำการสั่งซื้อได้เลยนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ก็ทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อเรามานะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์มีแอดมินคอยตรวจสอบให้เราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ก็สะดวกมากๆนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดที่เราได้ซื้อไปนะครับ โดยรายละเอียดพวกนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถมา ดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ
โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับที่เราได้ที่เราได้ซื้อไปนะมีเลขบริการด้วยมีเลขออเดอร์เราด้วยนะครับแล้วก็จะมี รายละเอียดนะครับ จะเป็นปริมาณค่าบริการลิงก์นะครับหรือบริการที่ทำการสั่งซื้อนะครับและด้านหลังนี้ก็เป็นสถานะนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาตรวจได้นะครับ ว่าตอนนี้สถานะเป็นยังไงนะครับ ในช่วงเราดำเนินเราดำเนินการนี้นะครับที่ผมก็จะมาอธิบายบริการทั้งหมดให้ฟังนะครับ โดยอันแรกนะครับก็จะเป็นการเติมเงินนะครับ ซึ่งในการเติมเงินนะครับ มีช่องทางให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ โดยการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ โอนธนาคารนะครับ แนบสลิปนะครับ ก็สามารถนำสลิปมาแนบในนี้ได้นะครับ จากนั้นก็ทำการยืนยันนะครับ อังเปา Wallet นะครับ ก็เพียงแค่ใส่ลิงก์ลงไปก็ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นคริปโตก็จะได้เช่นกันนะครับ หรือจะเป็นช่องทางอ่า ชิวเพย์นะครับ ก็จะมีให้เราเลือก อ่า บริการเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าต้องการโอนเป็นแบบไหนนะครับ ก็ลองทำตามกันได้นะครับ เติมง่ายนะครับ ทุกบริการเลยนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆต้องการค้นหาแบบ อ่า บริการที่ต้องการนะครับ ก็สามารถพิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ ทางด้านหลังนี้ก็จะมีรายละเอียดบริการอยู่นะครับ แล้วก็รายละเอียดของแต่ละบริการด้วยนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นบริการ อ่า หารายได้จากทางเว็บไซต์ได้จากบริการนี้เลยนะครับ โดยเพียงเราคัดลอกลิงก์นี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการสมัครสมาชิกผ่านทางลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่ อ่า คนที่เราแนะนำไปนะครับ อ่า ใช้บริการเติมเงินเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับที่ อ่า ขึ้นมานะครับ ว่าได้ทำการสมัครจากลิงก์เราไปกี่คนแล้วนะครับ ยอดเงินได้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็ยอดที่ อ่า เรายังไม่ได้เบิกอีกเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างผมก็ได้มาตั้ง หกพัน กว่าแล้วนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบริการ เอ่อ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน อ่า Android นะครับ โดยจากตรงนี้นะครับ สามารถโหลดไปใช้นะครับ ก็จะสะดวกมากๆนะครับ ไม่ต้องมานั่งเข้าผ่าน อ่า Google Chrome นะครับ สามารถเป็นแอปของทางเว็บไซต์โดยตรงเลยนะครับ ส่วนทาง Apple ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับ เดี๋ยวทางเว็บไซต์ก็น่าจะเปิดมาให้ใช้ในเร็วๆนี้นะครับ ต่อมานะครับ เป็นการ อ่า ติดต่อแอดมินนะครับ โดยให้เราไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมี อ่า การติดต่อแอดมินสองช่องทางนะ ก็จะเป็นทาง แอดไลน์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะครับ จะ แอด KMM-TH นะครับ ทางตัวช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับ ทำการเลือกนะครับว่าปัญหาเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็ใส่รหัสเลขออเดอร์ที่เราเกิดปัญหานะครับ แล้วก็เลือกนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ ก็แล้วก็พิมพ์ลงไปได้นะครับ หรือสามารถแนบรูปภาพไปได้เช่นกันนะครับ แอดมินก็จะมาตอบนะครับ เราก็กดเข้าไปอ่านดูได้นะครับ ทีนี้ก็มาดูบริการที่เราได้สั่งซื้อกันไปบ้างนะครับ ว่าตอนนี้ยอดขึ้นแล้วหรือยังนะครับ
อ่าตอนนี้รีวิวของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ใช้เวลาไปไม่ถึง สิบ นาทีเองนะครับ ก็ไวมากๆนะครับ ก็เราก็จะมาได้อ่ารีวิวของทางเพจของเราแล้วนะครับ คนไทยล้วนนะครับ หากใครนะครับที่สนใจนะครับ ก็ลองทำตามกันดูได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ